สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 4 กันยายน 2566 เนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะเดี๋ยวมาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับของวันที่2เนาะของวันที่2ที่แอดให้ไปนะคะแอดให้วิ่งรูดที่2 8 1นะคะเด่นสุดก็คือ2ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ103ล่าง75นะคะอันนี้แอดหลุดไปเลยนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ614ล่าง61นะคะวิ่งรูดที่1มาเนาะแต่ว่าดูตัวที่แอดจับมาพลาดไปนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำ1ไปเป็นแนวทางไปวิ่งไปรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะในรอบปกตินะคะ380ล่าง00วิ่งรูดที่8มานะคะถ้าใครนำ8ไปเป็นแนวทางก็จะได้80เด้อพี่ๆจ๋า ในรอบ VIP นะคะ946ล่าง41 1นี่มาแบบ3เลยนะคะแต่วันนี้2ตัวเด่นที่แอดให้ไปหลุดไปนะคะตัวจับคู่ก็หลุดมาเฉพาะวิ่งรูดที่1กับ8นะคะ ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดเพราะว่าแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะแต่ว่าในสูตรนี้นานๆจะหลุดเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้าย ก็มาแค่วิ่งรูดที่8กับ1นะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะ ลาวเอ็กซ์ต้าถึงดาวโจนส์เลยแล้วก็แนวทางเลขธูป สายวิ่งสายรูดแยกเป็นหน่อยๆนะคะแอดให้ในกลุ่มเข้าฟรีนะคะพี่ๆจ๋าสามารถแอดไลน์ได้เลยเนาะเป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางในกลุ่มนะคะก็ มีหลากหลายแนวทางให้เลือก มีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะ ตั้งแต่ทั้งหุ้นทั้งลาวทั้งนอยทั้งไทยรัฐบาลออมสินนะคะของแอดคนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันสำหรับของวันนี้นะคะเด่นสุดแอดให้เด่นไปที่1นะเด่นสุดแอดให้เด่นไปที่1 7นะคะ แล้วก็2นะคะเด่นสุด3ตัวนี้นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้แยกเป็นหน่อยๆแอดลงในกลุ่มนะใน1นะคะ1แอดก็จะมี1 2นะคะ1 8แล้วก็7 1นะคะ7 5 เด่นที่2นะคะเด่นที่2 24นะคะ25ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ เด่นที่1นะคะแอดเน้นไปที่18เนาะ75นะคะ แล้วก็24อันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4นอยนะพี่ๆจ๋าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงนะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ